เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับ <laughs> เอาไปปล่อยบ่ครับ
เอาไปปล่อยซะ
เออ <laughs> พอดีครับพอดีพอดีพอดีใส่ ครับพี่น้องครับ กมาทักทายสบายดีครับสำหรับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ บ่าวผู้ไทยมาใหญ่กับไทยยอบไปหากินกับพี่น้องไทโซ่ นะครับ พู้นทางพุ้นล่ะครับ บ้านพระไทยจังหวัดนครพนมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มา ดูแลสุขภาพครับพี่น้องครับ ในระหว่างที่รอหมอนะครับ ก็ลงมาชมความงามของ หนองหานครับพี่น้องครับ บริเวณนี้นะครับใกล้สิออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลเพิ่นก็กำลังปรับปรุงครับพี่น้องกำลังปรับปรุง ใช้เป็นสถานที่ นะครับในการแข่งขันเรือประเพณีนะครับพี่น้องในช่วงเทศกาลออกพรรษาครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับตั้งพุ่นก็สิเป็นสระพังทองครับเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของพี่น้องจังหวัดสกลนครครับพี่น้องครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นท่าเรือครับพี่น้องท่าเรือตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าเรือสารภาพพีผ้าน้องนะครับ ออกไปชมความงามนะครับ ของเมืองเก่านะครับเมืองเก่า ในตำนานท้าวผาแดงนางไอครับพี่น้องครับก็คือ เกาะดอนสวรรค์ครับพี่น้องครับเกาะดอนสวรรค์ซึ่งตู้ลมพาเลาะก็เคยเอ็ดคลิปนะครับมาปันพี่ปันน้องเบิ่ง นะ ครับพี่น้องครับ อู้ยทั้งพุ่นเนี่ยคือสิแม่นนั่งหมอครับเบิ่งชุดนะครับ แต่ม่วนอยู่นะครับเนาะ <laughs> ให้ผมเล่นเต้นน้ำโขง
เนาะ
นะครับอันนี้กับพี่น้องของเรานะครับก็หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ ส่วนหนึ่งก็ได้ฝึกสมาธิได้มีความสุขนะครับพี่น้องเฮาเสียงดังบ่ได้ครับ รุ่นน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นชิงหลิวครับพี่น้องครับ
คือนั่นเมื่อแล้วเนาะครับ มาตึกอันปลา อันนั้นปลานาหมอกับปลา
ไอ้ตัวนี้นี่เพิ่นให้ลงอยู่ติครับ
อันนั้น
ตึกเบ็ดได้บ่นี่
ได้ครับ
โอ้ยหลายเทื่อสิเอาเบ็ดมาพร้อม ไอ้ผมลงน้ำโขง
เออปลาหยังครับผม
ถ้ายามมื้อแลงค่ำๆนี่ลงมันสิเป็นก้นคั่งนะครับ
บ่
แต่ว่าไอ้ ถ้าน้ำขึ้นนี่ใช้เหยื่อไส้เดือนถ้าน้ำมันอันนั้นนี่น้ำบ่ขึ้นนี่ใช้ผมใช้เหยื่อมัก
อืม
ใส่ปลานวลจันทร์มัก
โอ้ ขึ้นมันบ่
เหยื่อมักเหยื่อเหม็น เธอก็เหยื่อนี่แหละเหยื่อลุงอัวลุงหยังนี่แหละเธอก็ไปเล่นพวกปลายาง
ก็
มันติดน้ำโขงแต่ผมอยู่
อืม
มีบ่แข่งเหือครับปีนี้แข่งเหือมีบ่ปีนี้ครับ
นี่ครับผม
โอ้ ใส่ขนมปังบ่ครับ
บ่ครับกุ้ง
โอ้
ปลากาปลากาน้อย
ครับครับครับ
ใหญ่มันจะมีนะ นั่นคนมาตกปลา ต้องออกไปข้างในครับต้องเอาเรือออก
ครับ เบ็ดหลิวบ่ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งกันตกปลาแบบชิงหลิวครับพี่น้องครับ ลงมาดนแล้วบ่ <laughs> ครับเฮากะเคยไปลงแต่น้ำโขงครับมาเบิ่งกันตกปลาแบบบ้านๆของเฮานะครับพี่น้องครับ เป็นชิงหลิวนะครับเก็บปลาเล็ก โอ้นะครับ ทั้งหนองหานครับฝนตกครับพี่น้องครับ นะครับการตกชิงหลิว นะครับ ครับกระตุกชิงหลิวส่วนมากแล้วก็จะเป็นเหยื่อขนมปังครับพี่น้องครับ ทางโน้นนะครับทางโน้นโอ้ ก็จะเป็น ครับ ทางโน้นนะครับก็จะเป็นสระพังทองครับพี่น้องครับ ทางสระพังทอง นะ สระพังทอง ก็สิย่างเลาะไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
คือบ่ค่อยหมู่มันสิไปปล่อยสระนะครับ มันก็คิดอะปลาธรรมชาติมันก็คิด
ครับ นี่อุ้ยพี่น้องครับหลุดครับพี่น้องครับบ่อยู่ครับบ่อยู่ครับพี่น้องครับ
โอ้ ใหญ่หลายบ่
น้ำขึ้นแน่นอนครับเนี่ยอันนี้เนาะ
อืมเออ
อุ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับอุ้
ปลาขึ้นมา
ย <laughs> เอาไปปล่อยมาครับ
เอาเพิ่นจะไปปล่อยสระเพิ่น
พอดีครับพอดีพอดีพอดีใส่
ครับ หมู่ไปเลี้ยงก็ได้ใหญ่นะครับ
2 เส้นครึ่ง3 เส้นครับ
ครับผม
ปลา
บ่มีละใหญ่
เหยื่อกุ้งครับพี่น้องครับเหยื่อกุ้ง นี่นะครับเป็นเบ็ดชิงหลิวครับพี่น้องครับ
ยามมันเข้าหนาวๆจักหน่อย อ่า ลูกนั้น น้ำโขงบ่มีปลาเป้าเนาะครับเนาะ
บ่ค่อยมีนะครับปลาเป้า
โอ้แถวเมืองแถวเราในเมืองนี่
มันบ่ค่อยอยู่น้ำไหลตัวปลาพวกนี้
อ้อ ปลาเป้าแล้วกับปลาซัคเกอร์หลายแต่ครับเห็น เขามาปล่อยก็แพร่ขนาด
ครับ
โอ้
ใส่มองกับถือมองกับบ่อยู่ได้ปลาพวกนี้
อือ
ยามเฮาไปสู้นี่เบ่ง คือละ
อา มันมาพอดีมากวนปลาเราอะนะ อา โอ้ยว่าล่ะ ลงดอกใดดอกนั้นเต็มอัญะ มันเป็นอยู่ตะกี้ล่ะ สมัยตะกี้เขาซ้อมเรือแล้วซั่น
อะไรจ้ะ
ซ้อมเรือ ซ้อมเรือแล้วตะกี้ ซ้อมเรือ ทีนี้ก็บ่ค่อยได้ซ้อม เขาไปล่ารางวัลโพด จับหลายของโพด
ครับ รางวัลมันได้หลาย
ซ้อมคือตะกี้
เออ หลายไป ไอ้เนาะ
ครับ
ไปซ้อมอยู่สนามจริงเลย
เออ แต่ก่อนเขาสิมาซ้อม เอาแต่ชุมชน เอาแต่ชาวคุ้มอะนะ แต่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห
เอาแต่ชาวคุ้ม
เออ ได้สามตัวแล้วผมมาดิ เฮ้ย ปากกาครับพี่น้องครับ โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้เป็นของเทศบาลแล้วนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ นะครับ เป็นเฮือกำจัดผักตบชวาครับพี่น้องครับ งั้นไปเบิ่งง่ายยังเฮือนเรา ไอ้ เราสิสงสัยเราสิเฮ็ดงานอยู่พุ่นละ ทางไอ้ปากห้วย เราได้ปลาในใหญ่มื้อนะ ครับ จากประมาณ 3 โลนี่แหละ
ปลามันก็ออกมานี่แหละครับ มาตามห้อง
ครับ
เขาก็พอได้อยู่ได้ล่ะ เขามา ฟากนั้นมันสิเป็นไอ้ เขาสูบน้ำมานะครับผมสูบน้ำเข้าหนองหาน
ครับ
เป็นบ่อบำบัดออกมา ถ้าน้ำฝนมันสิปล่อยลงท่อลงตรงแล้วเข้า
ครับพี่น้อง สังเกตตรงจุดแดงๆ ครับพี่น้องครับ จะเป็นตรงจุดแดงๆ
ก่อนผมจะไปตึกปลาสลิด
เนาะ
ปลาสลิดอยู่ข้างใน
มักอยู่เด้ พวกกับเบ็ดนี่กะม่วนดี
ปลาสลิด เป็นไข่มดแดง
อุ้ย บ่อยู่ <laughs> ว้าว อีกแล้วครับพี่น้องครับ กระสุนด้าน กระสุนด้าน ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องนะครับ ที่อาศัยอยู่ริมน้ำครับพี่น้องนะ อันนี้เพิ่นบ่ได้ตึกไปกินครับ เพิ่นตึกไปเลี้ยงครับพี่น้องครับนะ ตึกซุมื้อซุมื้อก็หลายขึ้นครับ ทางเทศบาลของเฮานะครับ ก็ทางหน้าครับ กำลังลอกครับ กำลังลอกนะ ก็จะให้พี่ให้น้องนะครับ แข่งเรือ เพิ่นสิแข่งตอนออกพรรษาด้วยนะครับเนาะ
ครับผม ก่อนลงเรือออกพรรษา 2 มื้อ 3
โอ้ สนามมิ่งเมืองนี่คือเต็มอยู่ของ มาเตรียมงาน
อันนั้นเขาหม่องให้เขาไปเที่ยวครับผมขายของขายสินค้า
โอ้ ครับ ครับ ครับ
มีวงดนตรี
โอ้
งานแข่งเรือนะ 7 8 7 8 9
โอ้ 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 เออ 10
วันที่ 9 ก็พอดีวันที่ 10 ออกพรรษาเนาะครับ
ครับ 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 แม่น
วันที่ 9 ก็ตอนแลงก็แห่ 10 ก็ใส่บาตร
ครับพี่น้องครับ นี่ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องครับ 7 8 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นะครับพี่น้อง ทางจังหวัดสกลนครของเฮานะครับ ก็นอกจากสิมาแวะนมัสการพระธาตุ องค์พระธาตุเชิงชุม เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องสกลนครแล้วนะครับ กลับมาชมแข่งเรือด้วยครับพี่น้องครับ มาจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนอกจากหนองหานก็คือไอ้สระพังทองครับพี่น้องครับ สระพังทองนะ ก็อยู่ใกล้ๆ กันแล้วครับนะ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ
เขาบ่ได้แข่งเรือบ่ครับ อยู่ทางพุ่น
ไอ้แข่งคือกันครับ ไอ้อยู่ไอ้คือ อบต. หนองเฮานี่ก็วันที่ 7 เขาเจ้าก็หยุดมา 2-3 ปี 7 ตุลานี่แหละครับ
ครับผม หยุดสอง
เออ หยุดมา 2-3 ปีตอนโควิดนั่นแหละครับ เพิ่งสิมาเริ่มแข่งปีนี้
ครับ แข่งน้ำโขงเลยบ่
ครับ แข่งในน้ำโขงเลย มัน 10 ฝีพายนะครับ ครับ
โอ้
มัน 10 ฝีพาย
เรือชุมชนเนาะ
แต่มันหาม่วนอยู่เด้ มันมีไทยลาวไทยหยังมา
ครับ มันม่วนตรงนั้นแหละ
ครับ
คนหลายก็ได้ ตะกี้โย เรียนสาวคุ้มนะครับ สมัยผมยังน้อย ผมยังบ่าว
ครับ
พายเรือ มีกับข้าวลงหยังลงหยังเนาะครับ กับข้าวก็มีทางวัดทางวาเขาช่วย
ครับ
ข้าวตอนแลงมาครับ ลงเรือแล้วก็ เขาแล้ว
เอาละครับ เอาละครับ ขอบคุณอ้ายชายเฮานะครับ ที่ให้เก็บภาพบรรยากาศไปปันพี่ปันน้องเบิ่งครับ ครับ มื้อนี้มันสิกวนเพิ่นหลายครับพี่น้องครับ
อันนั้นก็ผู้สูงอายุครับผม
ว่า
สามทองนะ
โอ้ เสียเนาะ
ครับผม
ครับ ยามมื้อแลงเนาะ มาแล้วครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งรถนะครับ <laughs> เบิ่งรถหรือเฮือนี่ครับ มันก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับพี่น้องครับ จะเป็นรถหรือเรือนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ลมพาเลาะนะครับ โอ้ย อยู่ทางโน้น ทางโน้น ทางโน้นครับพี่น้อง ก็จะเป็นเฮือหาปลาของพี่ของน้องนะ เนี่ย อ้าว พี่น้องว่า รถหรือเรือ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เทศบาลนะครับ กำลังเชื่องจักรกลนะครับ กำลังทำความสะอาดในบริเวณที่จะทำการแข่งขันเรือประเพณีออกพรรษาเด้อพี่น้อง ของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครครับ 7 8 9 ตุลาคมนะครับ ก็โลโปข่าวไปถึงพี่ถึงน้องนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ตุลพาเลาะนะครับ จากลาพี่จากลาน้องกันไปส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ ไปหาหมอแล้วครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลาน้องกันไปส่ำนี้ครับ พบกันใหม่นะ ให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ